โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Horizon Zero Dawn นะครับ part ที่ 3 วันนี้ก็อยู่ท่ามกลางศัตรูกันไปเลยทีเดียว ผมกำลังจะมาช่วยผู้หญิงนะครับ ที่พ่อเขาขอร้องเอาไว้เมื่อ part ที่แล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี Watcher เพียบเดี๋ยวอย่าเพิ่งโวยวายอะไรนะใจเย็นๆ มันดันมาเห็นผมซะก่อนนี้ก็ ยากหน่อยครับ แต่เรามีอุปกรณ์อยู่ จัดไป มาเลยอีหนูนี่ล่วงไปแล้วหนึ่งตัวครับ ตีไปหุยหุยหุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้จะสู้ เจอไฟเลยไหม เจอไฟไปพุ่มเข้าไปเป็นไงเฮ้ยโดนหรือเปล่าเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบว่าระเบิดแรงมากครับ แต่ไม่น่าจะโดน ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับกับธนูไฟ ต้องใช้เป็นธนูธรรมดาแทน โอเค จัดไปครับ ตายไปก่อนหนึ่งตัว ตัวที่2ต่อเลย นี่เรียบร้อย ต้องยิงที่ลูกตานะครับ เป็นจุดอ่อน อะไร อะไร ตีไป ตีก็ได้อยู่นี่ โอเค เฮ้ย มีสู้ตีสู้ไอตัวนี้ตีแรงว่ะ เฮ้ย ถ้าหางมันนี่โคตรแรงนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัว โอเค มานี่มา มานี่หนูมาอุ้ยกระโดดใส่เลยเหรอ ช้าก่อน ขอทีเดียว ไม่ตายด้วย ยิงพลาดไปนิดนึง เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานก็เดินมา save แล้วก็เจอโดยบังเอิญเลยครับ
Thanks for saving me from those machines.
ขอบคุณมากที่ช่วยฉัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้พี่ขอเก็บของแป๊บ ยืนรอตรงนั้นแหละ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ เหมือนจะไม่ค่อยมี ของดีเท่าไหร่เลยเนี่ย
Can I talk to you for a minute?
โอเค มีเวลาสักหน่อยไหม ได้ได้ได้ น่าจะพร้อมแล้วมั้ง อันนู้นคือภารกิจหลักนะครับ ตรงไกลๆตรงนู้น โอเค
Thank you. I thought those watchers were going to tear me apart.
ขอบคุณมากเลยนะที่ ช่วยจัดการพวก Watcher พวกนี้ ไม่งั้นฉันโดน ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วล่ะ
Your father sent me after you. It's time to go home.
พ่อคุณส่งฉันมา ได้เวลากลับบ้านแล้ว
I figured.
แต่ว่าตอนนี้
But I can't go back until I get my mother's spear from that scrapper.
ยังกลับไม่ ได้ ต้องไปเอาหอกจากแม่ก่อนนะครับ โอเค เราจะช่วยเขาดีไหม ช่วยก็ได้มั้ง เอาละครับ
I'll look for your spear.
ได้ได้ เดี๋ยวฉันจะไปดูหอกให้ก็แล้วกัน
You will? Oh, thank you.
จริงเหรอ ขอบคุณ มาก
Go find your father. His leg gave out while he was searching for you, just south of Mother's Hut.
เธอก็ไปพบพ่อซะนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปจัดการ
Oh, no.
หาหอกให้ โอเค
Okay, I'll go to him right away. Thanks again.
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งไปครับ ตอนนี้เราส่งลูกไปหาพ่อก่อน แล้วก็ทีนี้ผมจะเลือก quest อันเมื่อกี้นะครับ In her mother footstep โอเค อันนี้ครับจัดไป เรียบร้อย แล้วก็มาดูในส่วนของ skill กันบ้างดีกว่า วันนี้เราจะอัพอะไรดี มีแต้มอยู่1 point นะครับ Concentration เป็นการแบบว่าเล็งแล้วก็กด R3 เพื่อทำการ slow down time นะครับ อันนี้ part ที่แล้วไม่เห็น จัดมาก่อนเลยมีประโยชน์มาก แล้วก็ในส่วนของเมนู craft นี่ craft อะไรเพิ่มเติมได้ไหมเนี่ย เมื่อวานก็ไม่ได้เข้ามาดู มี Health Potion อ๋อ ช่วยแบบว่าพวก medicine อะไรพวกนี้ครับ กระเป๋าใส่ของก็มีนี่ นี่ไง เราจะได้ช่วยแบบเพิ่มจำนวนเก็บอาวุธพวกนี้ครับ อันนี้เป็น Hunter Bow Increase Size พวกลูกธนูพวกนี้มั้งโอเคครับ นี่ไง Ammo Tipster โอเค มันแยกกันนะครับ craft ได้หรือเปล่าเนี่ย จัดไปครับผมเรียบร้อย 1 ขั้น แล้วก็นี้จะเป็น sight ในการเก็บพวกอาวุธ เอานี้ด้วยได้หรือเปล่านะครับ โอเค จัดไปอย่างละหนึ่งก็แล้วกันมั้ง อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ได้หรือเปล่า Tripcaster โอเค เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ไม่ได้ เอาเฉพาะอันที่ได้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอาวุธรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นการ modify เราสามารถจะติดแบบพวกอุปกรณ์ไปได้ครับ ตอนนี้ผมมี 2 อย่าง มีการบวก damage 15%กับช่วยในการแบบว่าควบคุมนะครับ handling นี่คือการควบคุมได้ดีขึ้น แล้วก็ damage บวก 6 โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตั้งไปเลยนะครับ มี 2 อันพอดี เอาละครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ไปตามหาหอกกันต่อเลย เราจะหายังไง มันบอกว่าให้ทำการ focus area นะครับ สแกนไปแล้วก็กด R1 เพื่อทำการแบบว่าแสดงเส้นทาง เป็นการตามเรื่องรอยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ครับ มันจะโชว์แบบเส้นทางที่เกิดขึ้น เขาวิ่งมาทางด้านนี้ครับ โอเค ตามไป ลักษณะการสแกนแบบนี้คล้ายๆ The Witcher เลยนะเนี่ย ใครเคยเล่นก็น่าจะเห็นอยู่ วิ่งตามไปเรื่อยครับ ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวยิงด้วย เฮ้ยไอตัวนี้จิ้งจอกเนี่ย จะหนีไปไหนมานี่ ระหว่างทางนี้เราก็จะเก็บเลเวลนะครับ จากการล่าไปด้วย โอเค ได้เป็นเนื้อมา ไปทางนู้นครับ วิ่งกันต่อเลย แล้วก็ตรงนี้มีของด้วยเก็บของไหมครับ ฟาร์มไปด้วยเลย โอเค เข้าเรื่องหลักกันต่อ มาทางนี้ใช่ ไหม
Mama's trail ends here.
ดูเหมือนว่าเส้นทาง นี้จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ
Must be where she saw the scrapper. If I follow its tracks, I should be able to find that spear.
แต่ว่าเรา ต้องหา Scrapper ก่อน Scrapper นี่น่าจะเป็นแบบว่าพวก machine สักตัวหนึ่งอ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอเค ร่องรอยมันมาทางด้านนี้ ตามไปต่อเลยครับ กด R1 จะเป็นการ track นะครับ แล้วก็เป็นการปิด track ของพวกทิศทางอะไรพวกนี้ที่มันวิ่งมา
Mother's cradle.
นี่ไงเจอหมูป่าด้วย ไปนู่นแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันก็ปล่อยไปเลยครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ต้นไม้สูงเชียว ตอนนี้ถุงเราเต็มนะครับ เก็บไม่ได้แล้ว เป็นยา ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร มาด้านนี้ต่อ เหมือนจะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ครับ
The trail ends here.
แล้วก็มาสิ้นสุดตรงนี้
I'll bet it crossed the river.
เช่นกันครับ เราจะต้องข้าม แม่น้ำไปก่อน
Better check the other side.
แล้วก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งโอเค ต้องมาสแกนอีกรอบนึงเหรอ เปิดสแกนไหมครับ เจอเส้นทางไหม เส้นทางอยู่ตรงนี้ โอเค เจอแล้วครับ เรียบร้อย วิ่งตามกันไปต่อเลย ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ข้างบนนู้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนดิ เหมือนจะเป็นพวกแบบอารยธรรมอะไรหรือเปล่า มันก็ไม่มีอะไรนี่โอเคไม่มีอะไรครับ มาเข้าสู่ภารกิจกันต่อเลย ตรงนู้นมีหอ tower ด้วยครับใช้ตรวจการ แล้วก็เรามาถึงที่หน้าประตูนะครับเจอคนด้วยนี่ คนที่เป็นใครเอ่ย เหมือนจะคุยไม่ได้ครับน่าจะเป็นนักล่าทั่วไป เรามาอยู่ที่ประตูทางใต้ครับตอนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นจุด save โอเคเปิดจุด save ไปก่อน เรียบร้อย ไอตัวนี้ผมว่าคล้ายๆเสือนะเนี่ย ข้างหน้านี่น่าจะเป็นนก ล่านกไอตัวนี้ด้วยได้ไหมเฮ้ยมีตัวไปล่าแทนแล้วนี่หว่า เหมือนจะเป็นหมานะครับไปล่านกอยู่เดี๋ยวพี่ช่วยเองตัวนี้ ไวเหลือเกินเนี่ยจัดไปครับโดนอยู่โอเค
There.
บวก 40
Time to get that spear.
เหมือนจะเป็นตัวข้างบนหรือเปล่าเนี่ยผมเห็นแล้วครับแวบๆสแกนไม่ทันกันโอเคแท็กไว้ก่อน น่าจะใช่มั้ง ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันเลย แต่ว่าไอ้ตัวนี้นี่เราจะข้ามยังไงก็ยังไม่รู้ครับ สังเกตดูก็จะมี Watcher แล้วก็มีไอตัว Scrapper นะครับตัวใหม่ ทำการสแกน area รอบๆก่อน ตรงนู้นตัวหนึ่ง นี่ไงชื่อ Scrapper จริงด้วย แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ มันก็มีเยอะอยู่นี่หว่า โอเค น่าจะมีอยู่4ตัวครับ ขอหาจุดอ่อนแป๊บ จุดอ่อนมีอะไรบ้าง จุดอ่อนตรงนี้จะเป็นเรดาร์นะครับ1จุด แล้วก็เป็นพลังงาน1จุดโอเค เราจำเป็นที่จะต้องจัดการจุดพลังงานก่อนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวใช้เป็นธนูไฟดีกว่ามั้ง แพ้ไฟหรือเปล่าไม่รู้ครับโอเคครับจัดไปครับ เป็นไงระเบิดหรือเปล่า เหมือนจะไม่ระเบิดแต่ว่ามันไม่เห็นเรา ไม่เห็นอย่างนี้ก็ต้องหมอบก่อนนะครับ เสียไปนิดเดียวเองอะเลือดโอ้โห เป็นตัวที่แบบยิงไม่เข้าเลยครับขนาดว่ายิงจุดอ่อนไปแล้วด้วยเมื่อกี้ เอาไงดีเอ่ย ครับลูกธนูแป๊บ ลงมาก่อนลงมาก่อน โอเคลูกธนูครบ ลุยเลยดีกว่ามั้ง มาเลยมาโอ้โหยิงไม่เข้าเลยดิ เดี๋ยวก่อนอะไรกัน เจออาวุธหอกเจอหอกดีกว่ามั้งโอเคหอกได้อยู่ครับแรงอยู่แรงอยู่ เข้ามาเข้ามาเข้ามาทีละตัวทีละตัวนะ เรื่อยๆเรื่อยๆโอเคมาข้างหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจัดไปหุ้ยใครยิงบีม เอาไอ้ตัวนี้ก่อนค่อยว่ากันตีรัวๆตีไปโอ้โหกว่าจะตายครับเรียบร้อยครับโอเคไอตัวยิงบีมนี่เป็น Watcher เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามา มาเยอะเกินไปไหมเนี่ย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน มาต้องเจออันนี้น้องนี่จัดไปจัดไปเลยครับเข้ามานี่โดนไปโอเคตีต่อตีไป หอกก็ถือว่าแรงอยู่โอเคมาแล้วครับ ไอตัวนี้ต้องเจอท่านี้อย่างเดียว จัดมาเลยลูกกระสุนหมดพอดี โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนด้วยล่อมาก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาใครก็ได้สักตัวหนึ่งโดนไปโอเค ปิดฉากไหมครับ ตายหรือเปล่านี่ล่วงไป แล้วก็ตรงนี้น็อกไปหนึ่งตัวเนี่ย เจอท่าแบบว่าตีแรงอ๋อมันแพ้ท่า R2 เหรอ มันมีท่า R2 ในการตีแรงด้วยครับเรียบร้อยแล้วโอเค เก็บของมาได้อยู่ ไอ้ตัวนี้ต้องใช้เป็นหอกแล้วดีกว่ายิงไม่เข้าเลยโอเคหลบมา เจอท่านี้ไปล่วงครับ แล้วก็ตีธรรมดาแบบนี้ง่ายกว่า เมื่อกี้เราไม่รู้เทคนิคก็เลยฆ่ายากไปนิดนึงโอเคเรียบร้อย นี่ก็เก็บของเลยครับหอกอยู่ไหนเนี่ย เก็บมาแล้วก็สแกนด้วย สงสัยว่าผมจะเก็บมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองหาดูให้หมดตัวนี้ไม่มี แล้วก็อันนี้มีไหม อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ทำการหาครบหมดแล้วนะครับนี่ไงเจอนะครับ อาราน่าส เปียโอเค
A well-made weapon. Alana will be happy to have it back.
เรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลากลับนะครับไปส่งหอกกันแล้ว อยู่ประมาณ609ไกลอยู่เนี่ย เดี๋ยวระหว่างทางก็จะเก็บเลเวลไปด้วยเลยครับ จะได้อัพนู่นอัพนี่ไปด้วย เก็บของมาเก็บของมา มีตัวไรค่าอีกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มี ทางนู้นมีไหม ไอ้ทางนู้นคือทางที่เรามานะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเคทางนั้นก็เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ก็ได้ เป็นการสำรวจพื้นที่ไปด้วยเลย แต่ว่าทางนี้นี่มันจะไกลเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ได้อยู่ไหมแล้วก็ตรงนี้ดูไปดูมาจะคล้ายๆกับหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีตัวอะไรให้ล่าเลยเหรอ นี่ไงเจอเลยครับ เป็นกระต่ายมั้งโอเคใช่ครับไปล่ากระต่ายกันดีกว่า วิ่งไวอยู่ แต่ไม่น่าจะทันเรา โอเคอยู่นิ่งๆโอ้ระยะประชิดขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวโฟกัสได้นี่หว่าโอเคครับนี่ไง slow time จัดไปอู้ลืมไปใช้ระเบิดไฟอยู่ เรียบร้อยไปเลยกระต่ายเผา ย่างเสร็จเรียบร้อยจริงๆน่าจะกินได้เลยเนี่ย ด้านล่างตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ แต่ผมคงจะไม่ต้องคุยกับใครหรอกตอนนี้ระหว่างทางนะครับผมก็เจอกับเหล่า Watcher นะครับ มี Watcher แล้วก็มี Strider นะครับคิดว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในการฟาร์มเวลที่ดี โอเคซ่อนตัวกันเลยครับ แล้วก็ทำการสแกนก่อน โอ้โหมีเยอะมาก แต่วิธีฆ่าที่ง่ายที่สุดก็จะใช้เป็นธนูไฟนะครับ โอเค เตรียมธนูไฟก่อน แล้วก็ยิง canister เลยเรียบร้อยครับมาหลบหลังต้นไม้ก่อน ตุ้มดิตุ้มดิแล้วตุ้มเข้าไปโอ้โหโดนเพียบ ร่วงไหมครับรับรองว่าตายแน่นอนในพวกที่โดนสะเก็ด เรียบร้อยร่วงไปครับโอเค ทีนี้ก็เก็บของกันเลย ไม่มีตัวไหนที่คิดจะสู้เราเลยครับหนีหมดนี่ไงตัวนี้จะสู้นะครับ Watcher ได้เลยน้องจัดมาน้องโอเค ต้องยิงมันก่อนที่มันจะโกรธนะครับ ไม่งั้นนี่มันจะค่อนข้างไวนิดนึง เก็บของมาให้หมดเลย มาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรยิงไปก่อนอีกหนึ่งดอกเรียบร้อย อันนี้มีรูปกล่องสีฟ้านะครับ เป็นหัวใจของมันนะครับโอเค หัวใจเอาไปทำอะไรเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นพวกวัตถุดิบธรรมดาทั่วไป
Safe. For a few minutes, anyway.
ครับ ผมว่าไอ้สีฟ้านี่น่าจะเป็นของดีมั้งเนี่ย อันนี้เป็น Machine Core Small นะครับโอเค แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวยิงตรงนี้เลย น่าจะโดนอยู่นี่จังๆสบาย หมดได้ยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง เหลือแต่เป็นพวกแบบสัตว์ป่าทั่วไปธรรมดานะครับเหมือนเป้าหมายจะบอกให้เรามาทางนี้ไม่ใช่ต้องไปด้านนู้นโอเค เฮ้ยอยู่ดีก็โผล่มาอีก2ตัวเดี๋ยวหลบก่อนดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นอยู่หลบหลังต้นไม้เนียนไหมเนียนอยู่นะครับเดี๋ยวจัดตาก่อนเลยครับ
That's got their attention.
โอเคไป จัดตาไปเป็นไงล่วงไหม เข้ามาเลยครับ3ทีอยู่ตัวต่อไปเลย จัดต่ออุ้ยตัวต่อไปหนีเลยโอ้โหเห็นเพื่อนตายนี่รีบหนี แสดงว่าไอ้ตัวนี้นี่มันจะกลัวแบบว่าคนที่แข็งแกร่งนะครับ ถ้าเกิดเราสู้มันไม่ได้นี่มันจะไล่ต้อนเรา เพื่อนมันตายปุ๊บมันจะหนีปั๊บเลย ไอคนนั้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอได้ครับโอเค แล้วก็ลูกมันกลับมาดูพ่อมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุยกับมันก่อนนะครับผมตอนนี้ฉันเรียกคุณครั้งแรกไม่คิดเลยว่า คุณจะเข้ามาช่วยแล้วก็เข้ามา
Me too.
คุยกับฉันนะ
I can't believe you got the spear back.
ฉันก็ไม่อยากเชื่อเช่นกันว่าคุณจะได้หอกมาด้วย
Your mother knew how to craft them. It's of exceptional make.
แม่เธอเป็นคนสร้างมาเห รอ มันเจ๋งมากเลยนะ
I'll never be the crafter she was, but she did pass along a few tricks.
ผมอาจจะสร้างไม่ เก่งเท่าเธอแต่ว่า หอกของคุณนี่
I'd be happy to take a look at your spear.
สุดยอดมากๆเลยทีเดียว นะ
Thank you.
ขอบคุณ
It sounds like
ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนพิเศษนะ
she was special.
เสียใจ สำหรับการสูญเสียด้วย
I'm sorry for your loss.
Well, because of you, I still have the spear to remember her by.
เป็นเพราะว่า คุณนะ ทำให้ฉันได้หอกที่เป็นความทรงจำกลับ
You didn't have to help us, but you did.
มา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยแล้วก็
She would have admired that.
เราจะตายไปแล้วก็ได้
Thank you, Aloy,
ขอบคุณมากเอลอย
for everything.
ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง เรียบร้อยครับเขาติดหนี้บุญคุณเรา โอเค แล้วก็คุยอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเหมือนจะเป็นแบบว่า spear damage นะครับบวกหนึ่งด้วย ได้ค่าประสบการณ์มาอีก 1,000 โอเค อย่างนี้มันก็ level up หรือเปล่าเนี่ย เปิดดูแป๊บ level up ไหม เราได้ skill มาหนึ่งนะครับตอนนี้ อันนี้ท่าใหม่ Silent Drop เป็นการกระโดดลงจากที่สูงแล้วก็ ทำเสียงน้อยนะครับ อันนี้อะไร อันนี้จะเป็นการแบบว่าใช้ท่าปิดฉากสำหรับตัวที่แบบว่าติด stun อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค ก็ดีอยู่นะ แล้วก็อันนี้จะเพิ่ม โอกาสในการน็อกศัตรูลงนะครับ ตีมันแล้วก็พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้แตกหรือไม่ก็อาจจะ หล่นลงพื้นประมาณนั้นมั้ยโอเค ผมว่าเอานี้ก็ได้ครับ อันนี้มันน่าจะเหมาะกับสายลุยๆแบบเรา โอเคเรียบร้อย ทีนี้ลำดับต่อไปก็ออกล่าต่อเลยครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ภารกิจหลัก เอาไอ้นกตัวนี้นี่แหละก่อน เดี๋ยว อย่าพึ่งไป เรียบร้อย บางครั้งเราก็ไม่ต้องแท็กก็ได้ โอเค ดูเหมือนว่าจุดที่พ่อเราอยู่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ มันมี2จุดบางทีมก็ขึ้นด้านขวาบางทีมขึ้นด้านซ้ายอะไรกันแน่วะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้ทางด้านนู้นก็น่าจะเป็นตัวที่เรายิงไปรอบนึงที่หนีไปเมื่อกี้นะครับโอเค จัด canister ไปเอาเฮ้ยเล็งตรงเป๊ะทำไมไม่โดนอีกรอบนึงเอาใหม่ ลูกกระตาต่อเลยเรียบร้อยครับ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้เป็นกล่องสีเขียว สีเขียวกับสีฟ้านี่ใครดีกว่ากันก็ไม่รู้นะครับ เก็บมาเก็บมา ข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัว จัดตรงนี้ต่อเลยได้อยู่โดนตาพอดี canister ต่อ
Hey.
ไม่โดนว่ะไม่โดนไม่เป็นไรมันหนีไปแล้วจัดไปครับโดนอยู่ เอาให้ตายไม่ตายด้วยอีกหนึ่งทีโอเค เรียบร้อย เก็บของมา เอามาให้หมดเลย เหมือนในพวกซากศพนี่บางครั้งจะเดินติดด้วยครับ มันหนีไปทางด้านนู้นหนึ่งตัวจะหนีไปไหน ตามล่าไปครับ ถ้าเกิดว่ารอบนี้เราจะย่องดีไหม ตอนนี้เราก็เป็นนักล่าแบบเต็มตัวแล้วโอเค ค่อยๆย่องไป ทำการสแกนแล้วก็แท็กไว้ก่อนดีกว่ามั้ง จะได้กันมันหนี จังหวะนี้ก็จัด canister ไปเลยโอเค ยิงให้ย้อยนิดนึง ลูกกระตาต่อเรียบร้อยครับผม เก็บของมาด้วยไอหมูป่าจะหนีไปไหนยิงไปโอเคยังไม่ตายครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปซ้ำ จริงๆแล้วระบบการสำรวจพวกซากศพนี่ผมอยากจะให้มันกดทีเดียวนะเนี่ย มันมีการกดค้างบางทีก็เสียเวลานะครับ ตอนนี้ขอสแกนในหมูป่าแล้วก็ตามล่าไปก่อน ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งไวอยู่ในเนี้ย รอด้วยดิรอด้วยดิ จะรีบไปไหน จังหวะนี้น่าจะยิงได้โอเคโดนอยู่ อีกดอกหนึ่งจัดไปครับเรียบร้อย บวกสกอร์นะครับเลเวลมา50 EXP โอเคเรียบร้อยคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเก็บเลเวลกับการฟาร์มนะครับมาพอสมควรแล้วทีนี้ก็ไปหาพ่อกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงพ่อเรานะครับทีนี้ก็ขึ้นไปด้านบนกันเลยครับผม
Whatever they're hunting out there, it doesn't sound easy.
โอเคขึ้นไป แล้วพ่อเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้แสงแดดโคตรจ้าเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์แสงเงานี่โคตรสวยนะครับตอนนี้ พ่ออยู่ไหนเอ่ย
Area.
นี่ไงพ่อเจอเลยครับโอเค
Aloy.
มานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย คุยก่อน เป็นไงเหงาคิดถึงแม่หรือเปล่าเนี่ย
You have the firearms.
I do.
ได้ธนูไฟมาหรือยัง
Those explosions and shouts beyond the embrace.
ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า พวกแรงระเบิดกับ เสียงรอบๆ
Is that the trouble you were talking about?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใช่ เรื่องที่เรากำลังจะคุยกันหรือเปล่า
You will know soon enough. Until then, we wait for dark.
ในไม่ช้าก็รู้เองกันแน่แต่ว่า ตอนนี้รอให้มืดก่อนรอให้มืดเนี่ยนะ
Wait for dark?
แล้วทำไมต้องรอถามไป ดิ
I don't understand. Those explosions are outside the embrace.
ฉันก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงเกิดแรงระเบิดรอบ นอกของ Embrace
What can we do from in here?
The lesson will be taught in due time, Aloy.
เป็นเหตุผล ที่เรามาที่นี่หรือเปล่า เหตุผลก็บอกแล้วว่าเรา ต้องรอไง
Till then, we wait.
ต้องรอก่อนเท่านั้นนะครับโอเค ถ้างั้นก็ผมเลือกที่จะพักก่อนนะครับ
Still a while to go before dark. I
กว่าจะมืดก็ คงนานหน่อยนะ
guess I'll get some rest.
ขอพัก ก่อนก็แล้วกัน
Good idea. There'll be no time for sleep tonight.
ก็เป็นความคิด ที่ดี โอเค แต่ว่าอย่าหลับเกินหลับยาวเกินนะ เดี๋ยวจะเช้าซะก่อนเราต้องตื่นตอนคืน หลับโดยการใช้แคมป์ไฟนะครับตอนนี้ กดเป็น Quick Save ก็ได้มั้ง โอเคครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ในตอนคืน เข้ามาแล้วก็เป็นการผิวปากนะครับ น่าจะส่งสัญญาณให้คนด้านในรับทราบมั้ง ไม่มีการตอบรับจากเล่นใหม่ที่ท่านเรียก <laughs> เงียบสนิทเลย โอเคมาแล้ว เปิดประตู ถ้าเกิดว่าไม่มีคนเป่าออกมาก็เขาจะไม่เปิดให้มั้งเนี่ย เข้ามาได้เลยครับ อากาศตอนนี้นี่หนาวมากหายใจออกมานี่เป็นควันเลยครับเปิดประตูให้กับคนที่ถูกขับไล่เนี่ยนะ
Some who are shunned reaped honor before disgrace.
มันก็แค่คนที่เคย มีเกียรติก่อนที่จะเสียเกียรติไป โอเค
So much for tribal law.
กดมากจังเลย นะพวกเผ่าเนี่ย
I spoke to no one, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace.
ฉันจะไม่ คุยกับใครทั้งนั้นนะ เราจะมาที่นี่แบบ เงียบ
These are the true wilds, Aloy,
ๆแล้วก็ไอ้พวกสัตว์ป่าที่ ดุร้ายรอบนี้จะ
with threats unlike any you have ever faced.
เป็นของจริง ไม่เหมือนที่เราเคยเจอมาก่อน
That carcass. What sort of beast was that?
พวกซากพวก นี้ มันคือสัตว์อะไรกัน
The tribe calls it a sawtooth,
แน่ เขาเรียกมันว่า Sawtooth
but it's something new. Hungry.
เป็นสิ่งที่แบบ ว่าโกรธมากๆ
Since they first started appearing 10 years ago, they have killed many braves.
ครับ เป็นสัตว์ที่ ดุร้ายแล้วก็โกรธง่าย เคยเจอเมื่อประมาณ10
Yeah.
ปีก่อนมั้งแล้วก็ฆ่าพวกนักล่านะครับ พวกผู้กล้าหาญไปเยอะเลย ในตัวมีอะไรบ้างเนี่ย มี Metal Shot มี Chill Water แล้วก็มี Blaze โอเค Blaze นี่ใช้ในการ craft ธนูไฟ จัดมาก่อนแล้วก็เตรียมธนูเราให้พร้อมนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ craft ได้ด้วยมัน craft ได้ด้วยนี่หว่า คือพอเราไปซื้อมาอันนึงนี่สามารถ craft ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ลุยกันต่อเลย พ่อทำไมเดินช้าจังเลยพ่อเร็วๆหน่อยดิ พูดถึงแล้วตอนคืนนี้ก็ทำสวยใช้ได้นะครับ
Follow the path.
เขาบอกให้เราตามเส้นทาง
That cabin.
ไปไม่ไกลเท่าไหร่
What happened to it?
A machine, that's what.
แล้วก็บ้านอันนี้เกิดอะไรขึ้น
What sort of machine does that?
น่าจะเป็นพวกเครื่องจักร นะครับจู่โจม
The sort of machine you're hunting now.
machine ก็ออกล่าเช่นกันนะครับ
Oh. I see.
เก็บของมา โอเค แล้วก็ไปทางไหนต่อทางนี้มั้ง ตัวนี้เป็น Sawtooth อีกแล้ว ที่ผมกำลังสงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือว่าไอ Sawtooth นี่มันน่าจะเป็นตัวเดียวกับ Sabertooth นะครับ สังเกตจากเขี้ยวแล้วมันมี2เขี้ยว เป็นเขี้ยวดาบเช่นกันครับ
I'll watch your carcass.
ลงด้านล่างตรง นี้ต่อเลย
I'll harvest the parts.
ตอนนี้เราจะทำการเก็บเกี่ยวพวก
Watch your surroundings.
Watcher ไปก่อน Watcher ก็มีแค่ตัวเดียวนี่ อันนี้อะไรเก็บมา ข้างหน้าตรงนี้จะเป็น Mother Light ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนะครับ มันจะใช้ชื่อเรียกแบบแปลกๆ ไม่จะเป็นหัวใจบ้าง Embrace บ้างที่แปลว่าโอบกอดอะไรพวกนี้นะครับ มันจะใช้ชื่อเรียกแบบสำนวนที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นชื่อหมู่บ้าน แล้วก็เป้าหมายอยู่ทางด้านหน้า โอเค เฮ้ย มีหนึ่งตัวนี่
Well, here I am.
อะไรวะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าจะปลอดภัยนะไม่ปลอดภัยนะครับอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อน เล็งพลาดไปได้ไงวะเนี่ย สงสัยมือสั่น จัดไปครับ อีกดอกหนึ่งไม่ตายเหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับมือพี่เนี่ย โอ้โห เล็งไม่ ตรงสักทีในตัวนี้
Won't be much farther now.
จริงๆแล้วนัดแรก
Why are we the only ones out here tonight?
ไม่น่าจะพลาด
Why can't the tribe's braves hunt this machine?
ทำไมเราถึงมาที่นี่ คืนนี้เพียงแค่คนเดียวนะครับมาแค่เรา
They did. Kills we passed are theirs. And tomorrow they will hunt again.
เหมือนกับ ประมาณว่านักล่าคนอื่นไม่มาแต่ พ่อบอกว่าเขามาแล้ว
They won't need to.
ครับแล้วก็ล่าไปแล้วแล้วก็จะออกล่าใหม่วันพรุ่ง
This machine will be my kill.
นี้
Or your death,
โอเควันนี้จะเป็นการล่าของเราครับ
Careful.
เก็บของมา ตรงนี้มีสีเขียวน่าจะเป็นของดี มีเกเซอร์เลนแต่ว่าเต็มแล้ว โอเค ยังไม่หมดแค่นี้ตรงนี้มีอีก เป็นพวกกิ่งไม้ธรรมดาใช้ในการคราฟธนู โอเคครับ เหมือนมันจะให้เราขึ้นด้านบนหรือเปล่าเนี่ย33 9โอเค ขึ้นตรงนี้ครับ พ่อตามมาพ่อแล้วพ่อ เดินไวๆหน่อย เกิด cutscene พอดี ทำไมหน้าตาเอลอยนี่ดูเหมือนกับว่า <laughs> คนหน้าบวมเลยว่าฉากนี้ เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
An entire lodge wrecked?
หมู่บ้านนี่พังไปหมดเลยครับ
Sawtooths?
โดยเซเบอร์ ทูธเหรอไม่ใช่เซเบอร์ทูธ
How many were there?
Sawtooth
I didn't bring you here to answer questions.
ไม่ได้นำมาที่นี่เพื่อจะให้ถามคำถามเยอะแยะนะ เอลอย
I brought you here to deal with that.
ฉันพาเธอมาที่นี่เพราะให้เธอจัดการมัน ตอนนี้ต้นไม้ด้านนู้นนี่ขยับนะครับ ใช่มันหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลย พอเห็นมันยืนนี่ก็คือเสือชัดๆนะครับโอเค เซเบอร์ทูธจักรกลนั่นเอง จุดอ่อนด้านล่างหรือเปล่าเป็นถังเขียวๆอยู่
It's
น่าจะโหดนะครับตัวนี้
huge.
มันใหญ่มาก
How do you defeat it?
แล้วจะข้ามยังไงเนี่ย
That will be for you to decide.
อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของเธอนะ
This hunt is yours to make, Aloy.
การล่าครั้งนี้จะ เป็นของเธอคนเดียวเอลอย
Yours alone. No matter what happens, I will not intervene.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลย
You are on your own.
รับทราบ ทำด้วยตัวเองเท่านั้นครับโอเค
I should stay out of sight.
ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ
I can use the tall grass to approach.
ได้อยู่เก็บของมา
Okay, let's see.
ตอนนี้ วิธีฆ่านะครับมันบอกว่าให้เราใช้ทำการ
Where can I place my traps?
Tripcaster นะครับในการแบบว่าช็อกมันก่อน แล้วก็ที่เหลือเราจะเอาไงก็เรื่องของเรา เปิดการสแกนดูจุดอ่อนแป๊บจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ด้านล่าง โอเคเตรียม Tripcaster ให้พร้อม พร้อมหรือยังไอ้โดถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามาเลย เข้ามาเด้เข้ามาเด้ รออะไร ล่ะ
It's on me.
โอเคเตรียมธนูไฟเลยโอ้ยเมื่อกี้กระโดด ยิงท้องยิงท้อง จัดไปหนึ่งดอกเข้าหรือเปล่าเนี่ย จัดรัวๆดิ กระหน่ำเข้าไปโอ้โหระเบิดด้วยได้อยู่ โอเคหลบมาก่อนครับ Tripcaster ยิงไป ล็อกเอาไว้โอเคโดนดอกที่2จังหวะนี้ชาร์จเลยดีกว่าตีธรรมดามันน่าจะแรงกว่ามั้ง หวดไปโอ้โหได้อยู่ ดอกหนึ่ง85นะครับ ถ้าตีแบบเบาๆนี่35โอเค ไฟชาร์จเรียบร้อยนี่ ไม่ยากเท่าไหร่
I needed that.
อาจจะดูเหมือนจะโหดนะครับแต่ก็ชิวๆอยู่ อันนี้เก็บไปได้แล้ว แล้วทำไมหัวใจเราได้มาเยอะจังวะเนี่ยแสดงว่าได้มาจากทางเข้าของหมู่บ้านนะครับ เก็บพวกยามาด้วย เก็บไม้หมดเลย โอเคสถานการณ์เคลียร์พ่ออยู่ไหนเนี่ย มันให้เราทำอะไรเนี่ยให้เราเก็บของผมก็เก็บมาหมดแล้วนี่
Should have brought a cart.
แต่ปัญหาก็คือว่า พื้นที่มันเก็บไม่พอนะครับแล้วผมจะทำไงดีเพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือว่าเราจะต้อง craft อุปกรณ์ในการเก็บของเพิ่มเติมนะครับผมตอนนี้ เข้ามาในส่วนของการ craft แล้วก็เข้ามาที่กระเป๋าตรงนี้มั้ง โอเค แล้วผมจะสามารถ craft ได้เหรอ คือตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เราจะต้อง craft ในโหมดไหนเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้ครับ ลองดูก่อนนะไม่แน่ใจครับ Destroy Inventory น่าจะใช่ เดี๋ยวลองเก็บใหม่ ได้เลยครับเรียบร้อยโอ้โหบังคับกันแบบนี้เลยเหรอ จะไปหาทิ้งก็ไม่มี โอเคดึงสายอะไรมาเนี่ย
Why did I bring you here?
ทำไมฉันถึงพา เธอมาที่นี่รู้ไหม
Not to answer questions.
ไม่ได้มาเพื่อตอบคำถาม
Aloy.
<laughs> มีการย้อน คำถามกลับด้วย
Survival requires perfection. It was a test to hone my skills against a dangerous new machine.
โอเค เป็นการ test skill นะครับว่าเราจะ สู้กับตัวใหม่ๆที่อันตรายกว่าเดิมได้หรือเปล่าโอเคตามมา
Follow.
ตามไปก็ได้ ทำไมพ่อเราทำท่าทางแบบแปลกๆก็ไม่รู้เนี่ย
These are Nora hunting lands.
อันนี้เรียกว่าดินแดนของโนล่าเป็นแดนแห่งการล่านะครับ
They must be protected. If you hadn't destroyed the Sawtooth, how many braves might it have killed or injured tonight?
ถ้าเกิดว่า เราทำลายพวก Sawtooth ไม่ได้ก็จะมีคนตายมาก
The lesson
ขึ้นไหม
lives within the question, Aloy.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราจะต้อง
For years you've trained to win the proving,
อยู่กับ คำถามนะครับโอเค
but only for yourself.
และในปีนี้เราจะต้องทำการชนะการพิสูจน์ให้ได้เพื่อกลายเป็นผู้กล้านะครับ
As a brave, it will be your duty to fight for your tribe.
My tribe?
แล้วก็สู้เพื่อเผ่าได้นะ
You said I wouldn't need them.
คุณเป็นคนบอกเองว่าฉันไม่ต้องการมัน นี่
But I never said the tribe wouldn't need you.
ฉันไม่เคยบอกเลย ว่าเราไม่ต้องการมันนะ
The strength to stand alone, Aloy, is the strength to make a stand.
ความแข็งแกร่ง จะช่วยให้เรายืน หยัดอยู่ได้
To serve a purpose greater than yourself.
แล้วก็ช่วยอะไรหลายๆอย่างมากมายเลยทีเดียว
That is the lesson you must learn.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เธอจะต้องเรียนรู้แล้วก็จำเอาไว้
And remember it.
นะลูกพ่อ
After the proving, and after I'm gone.
หลังจากการพิสูจน์แล้ว ฉันอาจจะต้องไป เป็นการพูดเพื่อสั่ง ลาหรือเปล่าเนี่ย
We're finished here. Follow.
วันนี้เราก็จบที่นี่แล้วไปกันเถอะ เรียบร้อยครับมาเพื่อสอนการล่า Sawtooth เราจะเข้าใจว่ามันเป็น Sabertooth ใน ARK ก็ได้ครับคล้ายๆกัน
Dawn has passed.
เซเบอร์ทูธจักรกล โอเค ตอนนี้ก็
This will be your last day in the Embrace as an outcast.
เช้าเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
Use the time to set your mind on the challenges before you.
และนี่ก็จะเป็นวัน สุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องทำการแบบว่า โอบ กอดการถูกขับไล่
When it is time for you to go to Mother's Heart,
มั้ง แสดงว่า เราอาจจะได้เข้า
I'll be waiting for you along the way.
เผ่าแล้วมั้งโอเค ได้เวลาที่เธอจะต้องไปที่ Mother Heart Mother Heart นี่จะเป็นสถานที่นะครับโอเค ท่านก็ see you at Mother Heart เลย
I'll see you at Mother's Heart then.
ไว้เจอกัน นะพ่อ
Be well.
โอเค พ่อจะล่วงหน้าไปก่อนเลยเนี่ย ไม่ได้ไปด้วยกันครับ เป้าหมายตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ภารกิจ main quest เราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ skill point +1แล้วก็ได้เป็นกล่องอะไรมาด้วยเนี่ย กล่องปริศนานะครับ โอเค เราสามารถอัพอะไรได้บ้าง มาดูการอัพ skill กันดีกว่า วันนี้ผมจะอัพอะไรดี เพิ่ม speed ในการเติมเลือดนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนจะใช้การล่อ เรียกว่า lure call โอเค ใช้ในการล่อพวกสัตว์นะครับมาที่เรา ไม่น่าจะมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นใช้อันนี้ดีกว่ามั้ง โอเค แล้วก็ถ้าผมต่อมาด้านนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย คือมันได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันใช้ point ในการอัพ2อัน ถ้างั้นก็ต้องเป็นอันนี้ก่อน โอเค เป็นท่าปิดฉากเวลามันล้ม เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ก็น่าจะโอเค โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ